เปิดไฟมาแต่ไกลเลยนะครับสำหรับขบวน ธรรมดาที่ 255 นะครับ ต้นทางธนบุรี ปลายทางหลังสวนนะครับกำลังจะ ผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ หวีดยาวๆไปนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณจุดตัดนะครับลักข้ามนะครับ อุโมงค์ทางลอดนะครับ คาดว่าอีกไม่เกิน 3-4 เดือน อุโมงค์ทางลอดบริเวณนี้จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะไม่มีรถข้ามตัดขบวนแล้วนะครับ Alsthom อีกแล้วครับ Alsthom นี่ถือว่าเป็นหัวรถจักรหลักของการรถไฟเลยนะครับเพราะว่ามีจำนวนถึง 118 คันนะ แต่ก็มีถูกตัดบัญชีออกไปบ้างแล้วนะครับ Alsthom 4305 ทำขบวน 255 นะครับ คาดว่าน่าจะไปรอหลีกกับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 ที่ สถานีนครชุมนะครับ ไว้หน่อย Alsthom นี้ฮะจะมาเป็นหัวรถจักรนะฮะ เป็นหัวรถจักรหลักเลยในสาย รถไฟสายตะวันตกนะครับปู่ GEK น่าจะใกล้ปลดประจำการแล้วนะครับเพราะว่า ใช้มายาวนานมากแล้วนะครับ แล้วก็เจ้า QSY จะมาแทนที่นะครับมาเป็นกำลังเสริมหลักเลย ตอนนี้นะครับกำลังเข้าโค้งบ้านโป่งแล้วนะครับสำหรับขบวน 255 ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ